สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันนะคะกับเช้าวันพุธเนาะ โอ้ยทำไมแดดแรงจังทุกคน วันพุธที่ห้านะคะ วันพุธที่ห้าเนาะ มาขอโชคขอลาภนะคะ งวดก่อนนี้เจ้าที่ให้หกหนึ่งสองออกหนึ่งหนึ่งเนาะ เอางวดนี้มาดูกันนะคะ ว่าจะมีตัวไหนมาบ้างนะคะงวดก่อนเพิ่นให้หนึ่งสองมาหนึ่งหนึ่งเนาะ เอาหัวเขาคือว่าคือซื้อซื้อขึ้นซื้อลงค่ะ เดี๋ยวแอดไปตอบคอมเมนต์เด้อค่ะ โอ้ นอนเพิ่งตื่นนะคะ นอนเพิ่งตื่นเลยนะคะทุกคน โอ้ แอดบ่ไหว แอดสิไปนอนต่ออยู่ค่ะ สิไปนอนตัวแล้วง่วงค่ะ อู้ย จังได๋จังร้อนแท้ค่ะ อู้ ไม่มีเมฆเลยนะคะวันนี้ อู้ ร้อนคักทุกคน อู้ ตายแล้วข้อยสิบ่ออกจากห้องเด้อค่ะ แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลยนะคะทุกคน โอ้ จังได๋จังร้อนคักแท้เนาะ เอาท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิป รับชมโฆษณาด้วยนะคะ ทุกคน เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีโชค มีชัยกันค่ะทุกคนอ่าตัวแรกมาแล้วนะคะ เจ็ด อ๋อ เจ็ด มาได้ใส่เนาะบ้านเฮามีเจ็ดบ่ค่ะ <laughs> เจ็ดนะคะ ตัวแรกมาแล้วนะคะ เจ็ด เลขเปลืองงบนะคะ มีทุกตัวค่ะ ยกเว้นตัวออก เอฟ ซี ว่า โอ้ย เจ้าที่เจ้าทาง ขอสามตัวตรงให้ เอฟ ซี หน่อยนะคะ วันนี้ใครผ่านไปผ่านมานะคะ มารับเอาความหมาน มารับเอาความเฮง มารับเอาความปังนะคะ วันนี้วันโกนนะคะทุกคน หวยวันโกนจะเบิ้ลจะหามไหมนะคะ ลูกขอสู่ขอลาภแหน่ จังไดคือขอ คือได้ยากแท้ แต่เจ้าที่เจ้าทางชอบไปตำหน่อยนะคะ หาหน่อยเจ้าที่มักคักช่วงนี้ค่ะ ลองเบิ่งค่ะ สี่แอดจะมาไหมคะ จะเป็นสี่หรือห้าเนาะ วันนี้แอดกลัวห้ามากกว่าสี่นะคะ แอดฝันเห็นปูนะคะ ทุกคน เมื่อคืนนี้ฝันว่าปูเต็มเลย เอ่อ น้าเอาปูมาให้ว่าซั่น ฝันเลยเด้ค่ะ ฝันเห็นปูเด้ค่ะ ฝันว่าน้าเอาปูมาให้นะคะ เป็นปูนานะคะ เต็มเลยแล้วมันก็แบบว่า โอ้ยเต็มกะละมังเลยค่ะ ปูอะค่ะ ปูนานะคะ ทุกคนมันหนีบปากแอดแม่โอ้ยแอดก็เอามาแบบว่า ยกกะละมังขึ้นมาดูใกล้ๆนะคะ มันก็หนีบปากข่อย โอ้ยปากปูหมด ฝันแค่นี้แหละค่ะ อืมเจ็ดหนึ่งนะคะ โอ้ เจ็ดหนึ่งค่ะทุกคนเจ็ดหนึ่งนะคะ แปลงก็เป็น หวยแปลงได้หนึ่งหนึ่งได้ดิ ถ้าว่าหวยจะเบิ้ลนะคะ ก็ต้องเป็นเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะแอดแปลงไว้ก่อนละเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะหนึ่งแล้วล่ะค่ะนี่โอ้เจ็ดหนึ่งคืองามเลยสวยงามพระรามแปดนะคะทุกคน เอาหนึ่งมาอีกแล้วนะคะหนึ่งมาอีกแล้วเนาะ หวยหนึ่งเจ็ดนี่ก็งามเลยค่ะ ดังคูโต เอฟ ซี อ้าวงวดนี้เลขไหนดังนะคะ จัดมานะคะ แต่ตอนนี้แอดมินนะคะ แอดมินจัด อาบเอ้ยแอดมินจุดธูปเสร็จนะคะ ขออนุญาตไปนอนต่อนะคะ โอ้ยแอดฝันเห็นปูเปียมาคอมเมนต์แปลให้หน่อยนะคะทุกคน ปูนะคะ ปูนาค่ะฝันว่าปูหนีบปาก <laughs> มันแปลว่าอย่างปูนี่สี่หรือแปดเนาะปู เอาปูมันมีสี่ขานะ สองข้างก็แปดขา ปูเต็ม ฝันเห็นปูเต็มเลยค่ะอันเนี้ยอยู่ จะเบิ้ลจะหามนะคะ จะเรียงจะตองนะคะ วันนี้ หวยแอดว่าถูกเก่ากับงามได้อันสองหนึ่งหกถูกไหมหกหนึ่งสองเนาะเจ้าที่ให้หกหนึ่งสองนะคะ ออกหนึ่งหนึ่งโอ้ยเหลือใจค่ะ เอฟ ซี ว่ะ เอาอันนี้หนึ่งมาอีกแล้วนะคะนี่ เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะคะหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดอย่างเนาะสี่แอดมีอยู่บ่วันนี้จะเบิ้ลจะหามจะเรียงจะตองนะคะ โอ้ยบอกลูกบอกหลานเลยเด้อ จากสิออกตัวใดหรอกค่ะ สากกระเบือยันเรือรบ ว้าง่วงครับ เอาพากันไปทำการบ้านเด้อค่ะทำการบ้าน เอฟ ซี ว่าโอ้ยเมาเลขเด้อเองว่าซั่น สิเป็นสี่หรือห้ามันคือบ่มีจักโตแท้ค่ะสี่ก็ไม่มีห้าก็ไม่มีอ้าวไม่เข้าอีกแล้วบ่เม็ดเดียวข่อยโอ้ตายแล้วเม็ดเดียวข่อยเป็นตาเอาเข้าป่าแท้เนาะช่วงนี้แอดมีปัญหากับสูตรเม็ดเดียวกับสูตรหลักนะคะมีปัญหาแต่กับสูตรตัวเองนี่แหละค่ะจะเป็นห้าหรือสี่นะคะมาโอ้ยแต่แอดว่าหามาค่ะค่ะค่ะมื้อแลง <laughs> หาคักๆล่ะค่ะเพราะว่าเพราะว่าแอดให้สี่มันต้องมาห้าแน่เลยค่ะมันมักเป็นแนวนี้ค่ะแอดว่ามื้อแลงต้องมีห้าแน่เลยค่ะเอ้ยเอารอดูนะคะตัวไหนจะมาทุกคนวันที่ห้านะคะหวยวันที่ห้าสิบ่มีห้าบ่โอ้ยแต่แอดว่าห้าบ่แม่นสี่ดอกเพราะว่าสี่มันมาบ่อยแล้วนะคะสี่มาบ่อยแล้วแอดว่าต้องเป็นห้าแน่เลยทุกคนต้องเป็นห้ามานะคะต้องเป็นห้าค่ะค่ะข่อยว่าฮะป๊าดเลขคืองามแท้ค่ะทุกคนเจ็ดหนึ่งตัวสุดท้ายมันเลขหยังนี่มันคือเป็นแนวนี้เดี๋ยวแอดเบิ่งก่อนโอ้ตัวสุดท้ายนี่ไม่รู้เลขอะไรหวยบ่แม่นเลขห้าบ่แนวนี้ค่ะนั่นเห็นบ่โอ้เจ็ดหนึ่งห้าคือสิมางามแท้เจ็ดหนึ่งห้าป๊าดเลขคืองามแท้เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ห้านะคะแอดแปลงเองนะคะเจ็ดหนึ่งห้าทุกคนเจ็ดศูนย์ห้าป๊าดเลขงามค่ะค่ะเจ็ดโอ้ถือค่ะค่ะมือแรกนี่เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ห้านะคะหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ห้าจังสิบ่แปลงแนวใดละแนวนี้เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ห้านี่แล้วค่ะทุกคนถ้าเป็นเบิ้ลก็เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าห้าค่ะโอ้ข่อยแปลงได้แค่นี้มันสิเบิ้ลอยู่บ่มื้อแลงโอ้ยท่านเห็นบ่เจ้าที่ว่าหามาบ่เป็นสี่ค่ะ <laughs> เจ้าที่ว่าหาบ่เป็นสี่ว่าซั่นตายบ่แอดให้สี่มาหาบ่ค่ะค่ะมื้อแลงแม่นบ่เจ้าที่ยังให้หา เอาลองดูค่ะทุกคนเจ็ดหนึ่งห้านะคะ โอ้ยเจ็ดห้านี่ก็สวยด้วยค่ะเจ็ดห้าหนึ่งห้าโอ้งามคักเนาะอู้เลขสวยค่ะค่ะ วันนี้โอ้เลขถือใจอีซอยนะคะ โอ้ชัดเจนดีมากนะคะชัดเจนเลยค่ะทุกคนชัดเจน โอ้แสดงว่าตอนเย็นมีเจ็ดมีหนึ่งมีห้าบ่ค่ะตัวใดสิมาเนาะงวดก่อนนี้เจ้าที่ เจ้าที่ให้สองหนึ่งเอ้ยหกหนึ่งสองออกหนึ่งหนึ่งนะคะว้ายอ้าวลองดูค่ะทุกคน โอ้ยเลขงามค่ะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แอดไปนอนต่อก่อนค่ะ ตาจะปิดแล้วนะคะ ไม่ไหวจริงๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันเด้อสวัสดีค่ะหมานหมานเฮงเฮงปังปังโอ้ยเจ็ดหนึ่งหางามค่ะเจ็ดหนึ่งห้านะคะ เอาไปตัดเด่นห้าหน่อยก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เลขธูปวันโกนเนาะสวัสดีค่ะ